อัปโหลดฟอนต์ไปใช้ใน PixelLab ทำยังไงไปดูกัน ปัจจุบันนะครับโทรศัพท์มือถือสามารถทำงานกราฟิกง่ายๆได้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า PixelLab นะครับ เครื่องมือบน PixelLab ไม่ซับซ้อนมากนะครับ ผู้ที่ไม่มีพื้นฐานกราฟิกก็สามารถทำงานได้ง่าย ๆ และในการทำป้ายกราฟิกนะครับ ที่เราจะโพสต์บางครั้งเราก็ต้องการฟอนต์นะครับ ที่เราต้องการใช้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการอัปโหลดฟอนต์ขึ้น PixelLab นะครับสำหรับไปใช้งานกัน เป็นยังไงนะครับ ไปติดตามกันครับ เริ่มต้นเข้าโปรแกรม PixelLab นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่สัญลักษณ์ตัว A นะครับ ก็จะมีเครื่องมือให้เลือกมากมายนะครับ เป็นเครื่องมือจัดการเกี่ยวกับตัวอักษร ไปเลือกตรงที่คำว่าฟอนต์นะครับ แล้วก็ My Font หลังจากนั้นไปเครื่องมือ Add Font นะครับ ไป location ที่เราเก็บฟอนต์ไว้นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกตรงฟอนต์ที่เราต้องการจะลงเข้าในระบบของ PixelLab นะครับ กด Add Selection ครับ เรียบร้อยครับ ฟอนต์ก็จะอยู่ในระบบแล้ว แล้วเราก็สามารถเลือกฟอนต์นะครับ ใช้งานได้เลย ทดลองพิมพ์ครับ
และจะเสียข่าวนี่นะ สรุปฉันว่า
หลังจากนั้นก็ไปที่ฟอนต์ เลือกฟอนต์ที่เราลงไปนะครับ ตรงที่ช่องเมนู My Font นะครับ
ทีนี้นะเราอยู่ตรงนี้
เราก็จะได้ฟอนต์ตามที่เราต้องการแล้วครับ
แล้วก็ตรงตรงไปอีกต่อจาก
เรียบร้อยครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจให้กฤษดาเรืองไม่ถนัดก็เก่งได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ